กิจกรรมเอามื้อสามัคคี ศูนย์เรียนรู้ปลูกมั่วถั่วเกษตร ตำบลโสกก่ำ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ โดยนายพิสดาร ประดา พัฒนาการจังหวัด เป็นประธานเปิดกิจกรรม และปฏิบัติกิจกรรมคือ กิจกรรมปลูกหญ้าแฝก พืชผล การสาธิตหลักสูตร การทำลูกระเบิดจุลินทรีย์ การปลูกพืชแบบเพอร์มาคัลเจอร์
บนแผ่นดินบ้านเกิดพ่อสอนให้เราก่อ
คลังอาหารปลา
เพียงพอ พออยู่พอกิน
และกิจกรรมน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วย
โอ้เจ้านกพลัดถิ่น กลับมาฟื้นแผ่นดินตามแนวทางโคกน้องนา รวมพลคนโคกน้องนาคืนป่า
ศูนย์เรียนรู้มรดกพ่อร.9 ตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ กิจกรรมที่ปฏิบัติ
ของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน
การปลูกหญ้าแฝก
ตาม
การทำสะพาน
สอน
การทำคลังอาหารปลา และการทำน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วย
สามอย่าง
ศูนย์เรียนรู้บ้านสวนนิสารัตน์ ตำบลท่ากกแดง กิจกรรมที่ปฏิบัติ การปลูกหญ้าแฝก
ตามคำพ่อ
ห่มดิน
สั่งพวกเราจะก้าวเดิน
การทำคลังอาหารปลา
ไปตามทางของพ่อ ลงมือทำไม่รีรอ
การทำน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วย และร่วมกันทำสะพาน
รวมพลคนโคกน้องนา
ศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียง ตำบลซาง กิจกรรมที่ปฏิบัติ
พออยู่พอ
กิจกรรมปลูกไม้ผล หญ้าแฝก
ตามรอยทาง
การทำคลังอาหารปลา
ให้เราพออยู่พอกิน
ห่มดิน
ตามคำที่พ่อสอ
และกิจกรรมการทำน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วย
น
ศูนย์เรียนรู้ทัศนี ตำบลป่งไฮ กิจกรรมที่ปฏิบัติ กิจกรรมการห่มดิน ปลูกหญ้าแฝก การทำคลังอาหารปลา และกิจกรรมการทำน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วย ศูนย์เรียนรู้ปาฏิหาริย์ โศกาง ตำบลเซกา กิจกรรมที่ปฏิบัติคือ การทำคลังอาหารปลา ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย ศูนย์เรียนรู้เขาไต เกษตรผสมผสาน ตำบลโป่งไฮ กิจกรรมที่ปฏิบัติ การปลูกหญ้าแฝก ไม้ผล การห่มดิน การทำคลังอาหารปลา การทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย
เรียน
ศูนย์เรียนรู้ชัยเจริญ คนรักป่า ตำบลท่าสะอาด โดยนายออมสินคำมุก นายอำเภอเซกา ร่วมดำเนินกิจกรรม กิจกรรมที่ปฏิบัติคือ ปลูกไม้ผล ปลูกหญ้าแฝก การห่มดิน การทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย และการทำคลังอาหารปลา
รวมพลคน
ศูนย์เรียนรู้แอลฟี่ ตำบลบ้านต้อง กิจกรรมที่ปฏิบัติ ร่วมกันจัดเตรียมสถานที่
อยู่พอกิน
การปลูกหญ้าแฝก การห่มดิน
เรา
การทำคลังอาหารปลา
ตามคำ
และการทำจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย
ให้เราพออยู่พอกิน ของพ่อ